สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูรถแข็งแรงครับ <laughs> รถที่แข็งแรงสุดๆ ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มครับ กันชนไม่ต้องมีครับ เดี๋ยวพลาดพลั้งไปโดนกองดินครับ เพราะว่าใส่เต็มหน้าเต็มหลังครับ แหม ใส่เยอะแท้ <laughs> นิดดัมทรัคไทยแลนด์ครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูที่บ่อกันครับ ว่าบ่อเขาลึกขนาดไหน เอา มาแบบนี้ก็กำไรเห็นๆ ครับ เที่ยวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 200 บาทต่อเที่ยว เพราะว่าใส่คูณสองครับ งานเหมาต้องคูณสองนะ <laughs> ยกเลยเลยพี่ อันนี้น่าจะวิ่งหลายวันแล้วแหละ เราไม่ได้มาถ่ายทำเพราะว่าติดภารกิจงานของเราครับ รถถ้างานเหมาตลอดทั้งปีอ่ะ รถจะโทรมมาก โดยเฉพาะช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี่จะไปก่อนคือแหนบ แหนบต้องไปแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าไม่เสริมแหนบ หรือว่าเอามาแบบเดิมๆ เนี่ย ยังไงก็หักแน่นอน 100% เราการันตีได้ครับ เพราะว่าใส่ค่อนข้างจะเยอะ นี่เขาเรียกว่าดันเสยครับ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ในการทำงานครับ ขอให้พื้นที่มันเต็ม บางเจ้าก็ขึ้นเหยียบเลยครับ แล้วก็ดำดำดำ บางเจ้าก็ไม่ต้อง เดี๋ยวดินมันยุบ อันนี้จะทำงานยากหน่อยก็คือรถไถจะลำบากก็คือดันเสยขึ้น วิ่งอยู่สี่คัน เอ้ย ห้าคันครับ อันนี้รถเถ้าแก่เองเลยครับ เถ้าแก่ขับเองหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช้ฮีโน่ทั้งหมดเลยครับ ทั้งทีมงานเลยครับ แบรนด์ฮีโน่หมดเลย โอ้ ใส่ได้ใจมาก นี่เขาเรียกว่างานเหมาแท้จริงครับ ทั้งดันทั้งแจกตั๋วครับ แต่งานเราเหมาไม่มีการแจกตั๋วครับ คือแล้วแต่ขีดใครขีดมัน เราถือเอาความซื่อสัตย์ครับ อันนี้ต้องแจกตั๋วครับ โอ้ เยอะมาก แต่ละเที่ยวนี่ได้เยอะมากครับ โซนนี้เสี่ยทูลเพิ่มพูนทรัพย์คุมครับ กับบุญรอดดัมทีม โซนนี้ครับ โซนเราอยู่นู่นฝั่งนู้นครับ ฝั่งอีกหนึ่งฝั่งครับ เราไม่ได้คุมหรอก ไปเรื่อยเปื่อยครับ ตรงไหนมีงานเราก็ไป <laughs> เพราะเราไม่มีนายหน้าโซนฝั่งนี้ครับ